กุมารทอง กุมารทองโดยทั่วไปจัดแบ่งออกเป็นสองประเภท คือกุมารทองเทพและกุมารทองพลาย กุมารทองเทพเป็นดวงวิญญาณเด็กที่มีอิทธิฤทธิ์แรงกล้า เป็นวิญญาณที่มีกายทิพย์ที่ละเอียดสูงจัดอยู่ในขั้นเทพ เกิดมาจากการสร้างสมบารมี สะสมบุญเก่าของดวงวิญญาณเด็กนั้นๆ วิญญาณนี้ลงมาจากข้างบนเพื่อช่วยเหลือมนุษย์และเพื่อสร้างสมบารมีเพิ่ม ข้อดีของการบูชาก็คือ ไม่ต้องถวายของหรืออาหารหยาบๆ เช่น ข้าวและกับข้าวคาวหวานต่างๆ ไม่ให้โทษแก่ผู้เลี้ยง หากเมื่อเราไม่ได้เซ่น ไม่ได้ดูแล ถ้าหากต้องการถวายของก็ให้ถวายด้วยน้ำแดง ขนมผลไม้ น้ำเปล่า ทำบุญให้แก่กุมารทองที่เลี้ยงไว้จะดีมากๆ เพราะจะทำให้กุมารทองมีพลังอำนาจบารมีเพิ่มมากขึ้น กุมารทองเทพสามารถป้องกันภูตผีอื่นๆ ที่จะมารบกวนได้ หรือของมนต์ดำจากคนอื่นที่สั่งมา ที่ปล่อยมา กุมารทองเทพจะเลี้ยงง่าย เพราะส่วนมากเขาจะถูกกำกับมาดีแล้ว ส่วนข้อเสียก็มีอยู่เช่นกัน คือ เวลาที่ขออะไรแล้ว มักจะได้ผลช้าแต่ก็ได้ และมักจะไม่ค่อยออกมาปรากฏให้เห็น เพราะว่าเป็นเทพ มีกายทิพย์ที่ละเอียดสูง ส่วนด้านของกุมารพลาย กุมารพลายเป็นกุมารที่เกิดจากดวงวิญญาณเด็กเล็ก แล้วถูกกำกับไว้ด้วยวิชาอาคม โดยปกติแล้วจะเป็นดวงวิญญาณที่มีความละเอียดน้อย จัดอยู่ในจำพวกผี ซึ่งเกิดจากผลของวิบากกรรมเก่าที่เคยสร้างเอาไว้ ข้อดีของการเลี้ยงกุมารพลาย คือ กุมารทองพลายมักจะแสดงตัวอยู่บ่อยๆ เช่น มาในรูปของเสียง กลิ่นหรือออกมาปรากฏกายให้เห็นอย่างชัดเจน หรือแบบเงาดำ หรืออาจจะเป็นการทำให้สิ่งของขยับเคลื่อนย้ายได้ หรืออาจจะกระทำอย่างอื่นที่สามารถให้ตัวผู้เลี้ยงรับรู้และสัมผัสได้ เมื่อเราขออะไรกุมารทองพลายจะช่วยให้เกิดผลเร็วดี และยังสามารถป้องกันภูตผีอื่นไม่ให้มารบกวนได้ สามารถใช้ให้ไปทำอะไรก็ได้ แต่จะไปหรือไม่ไปนั้น เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง และที่สำคัญอย่าใช้ไปในทางที่ผิดต่อศีลธรรม มิเช่นนั้นก็จะเกิดโทษกรรมแก่ตัวกุมารทองและผู้เลี้ยงเอง หมั่นทำบุญอุทิศให้กับกุมารทองพลายที่ตนเองเลี้ยงเอาไว้ เพราะจะทำให้เขาเกิดมีพลังหรืออำนาจบารมีเพิ่มมากขึ้น ส่วนข้อเสียนั้นก็มีอยู่เช่นกัน คือต้องมีเครื่องเซ่นบูชาเลี้ยงด้วยอาหารหยาบทุกๆวัน ตรงนี้อาจจะใช้วิธีบอกกล่าวว่าขอเลี้ยงวันไหนบ้างก็ตามแต่ หากดูแลเขาไม่ดี เขาอาจจะให้โทษแก่ผู้เลี้ยงได้ เช่น ไปผิดสัญญากับกุมารทองหรือไม่เซ่นของให้เขา เขาอาจจะไม่ช่วยเหลือ จะต้องหมั่นทำบุญให้เขากลับบ่อยๆ เพราะกุมารทองพลายนี้ เขาก็อาศัยกินบุญที่เป็นของเราได้เช่นกัน บ่วงกรรมที่ทำให้เกิดเป็นกุมารทองพลาย กุมารทองนั้นเป็นดวงวิญญาณเด็กที่อาศัยอยู่ในหุ่นตุ๊กตา โดยทั่วไปแล้วจะทำขึ้นจากดินเจ็ดป่าช้า มีทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย ถูกกำกับดวงวิญญาณเอาไว้ด้วยวิชามนต์ไสยเวทของผู้ที่เป็นอาจารย์ที่มีวิชาอาคมขลัง โดยทั่วไปแล้ว กุมารทองจะมีอายุยืนกว่ามนุษย์ แต่จะสั้นกว่าเหล่าเทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกา อายุเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 1,000 ปีมนุษย์ กุมารทองพลายนี้เกิดขึ้นมาจากวิบากกรรมที่เขาเคยได้สร้าง ได้ทำเอาไว้เมื่อครั้งในอดีตชาติก่อน ครั้งที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อน วิบากกรรมนั้นได้แก่ เคยทำแท้งเอาไว้ จึงทำให้ต้องเกิดมาตายในท้อง และถ้าหากเคยร่วมสร้างวิบากกรรมเอาไว้กับคนที่เป็นแม่ด้วย ทั้งคู่ก็จะตายทั้งแม่และลูก ที่เรียกว่าตายทั้งกลมนั่นเอง แล้วเมื่อตายก็กลายเป็นผีเด็ก ไปผุดไปเกิดยังไม่ได้ อีกอย่างคือ เมื่อในอดีตครั้งที่เป็นมนุษย์ เขาเคยเรียนวิชาอาคมที่ใช้ปลุกเสกกุมารทอง เพราะผู้ที่เรียนวิชาเหล่านี้ต้องผ่านพิธีกรรมตามขั้นตอนตามโบราณ คือต้องผ่าท้อง นำเอาเด็กออกมาทำพิธีปลุกเสก อันนี้จึงเป็นเหตุที่ต้องกลายมาเป็นกุมารทอง แล้วอีกประการหนึ่งคือ แม่และลูกที่ต้องตายด้วยกันนั้น มันมาจากกรรมที่เขาทั้งคู่เคยทำร่วมกันเอาไว้ ผู้ที่เลี้ยงกุมารทองนั้น ส่วนใหญ่เขาจะมีบ่วงกรรมร่วมกันมา จะมีมากหรือน้อยนั้น ขึ้นอยู่กับแรงกรรมที่เคยทำเคยผูกมาร่วมกัน ผู้ที่เลี้ยงมักจะคิดจะยึดเอาว่ากุมารทองนี้เป็นที่พึ่งของตน ความคิดมักจะวนเวียนอยู่แต่เรื่องกุมารทอง หรือเรื่องทรงเจ้าเข้าผี อันเป็นเหตุให้ต้องห่างไกลกับพระรัตนตรัย พระธรรมคำสอน ขาดการรักษาศีล เจริญภาวนา พอตายไปแล้วเขาก็วนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านี้ และเมื่อได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์อีก ก็จะเวียนอยู่แต่สิ่งเหล่านี้ บ้างก็เป็นร่างให้กุมารเข้าทรง หรือบ้างก็เกิดมาเป็นกุมารเสียเอง โดยทั่วๆไปแล้ว ผู้ที่เลี้ยงกุมารทองพลายนี้ ก็มักจะขาดความเข้าใจว่า เมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้ว ผู้เลี้ยงก็ควรจะต้องทำการปลดปล่อยกุมารทองพลาย ที่ตนเองเลี้ยงอยู่นี้ ให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรม ที่เขาต้องถูกกำกับ ถูกคุมขังเอาไว้ภายในหุ่นตุ๊กตา เพื่อให้เขาได้ไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่แท้จริงของเขา อีกทั้งยังเป็นการปลดปล่อยบ่วงกรรมที่เกิดขึ้นกับตัวผู้เลี้ยงเองด้วย ส่วนมากแล้วจะเป็นกุมารทองพลายมากกว่ากุมารทองเทพ เพราะกุมารทองเทพนั้น เมื่อถึงเวลาอันสมควรของเขา เขาก็จะไปเกิดเอง บางคนเลี้ยงกุมารทองพลายเอาไว้ จนลืมไม่ได้ปลดปล่อย พอผู้ที่เลี้ยงตายไป ก็ถูกกุมารทองดึงเอาไว้ จะเดินทางไปในภพภูมิไหนก็ไม่ได้ เป็นอย่างนี้มาหลายรายแล้วเช่นกัน ในตอนต่อไปนี้จะเป็นวิธีปลดปล่อยกุมารทอง ฝากคุณผู้ฟังติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณที่รับฟัง ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผม ในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ